ฝูงชนที่เดินไปตรงนี้นะครับ เขาจะเดินไปที่ Buckingham Palace นะครับ เราก็ลองเดินตามเขาไปดู ว่าตรงนั้นบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับสำหรับวัน ที่ 19 กันยา วันอะไรอ่ะ วันเผาหรือวันฝังหรือวันอะไรทำพิธี ของพระราชินีอลิซาเบธครับ เมื่อกี้ที่ดูก็คือว่าจากสถานีวิกตอเรียมาครับ ก็เดินเดินตามฝูงชนเข้ามา ประมาณสัก 750 เมตรก็จะถึง ตัว Buckingham Palace ก็เดินเดินตามเข้ามา เพื่อนบอกเหมือนฝูงซอมบี้นะครับ ไม่มีความคิดนะเขาเดินยังไงก็เดินตามเข้ามา แต่คนเยอะมาก วันนี้คือเป็นวันอะไรนะฝังเหรอหรือฝังใช่ป่ะ
แล้วเขาฝังที่ไหน
<laughs> จะรู้ไหม ไม่ใช่ที่สระบุรีแล้วกันนี่
งานรื่นเริง
เวรกรรม
งานรื่นเริง
มาวันนี้มันก็ มีทั้งดีทั้งเสียนะครับ คือข้อดีก็คือว่า ก็มีคนเยอะแยะเลยมีงานราชพิธีใช่ป่ะ มันก็ โอ้โหมันก็ไม่เคยเจอเนอะ แต่ข้อเสียมันก็คือว่าร้านรวงมันก็ปิดหมดเลยนะครับ มันก็ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะครับ ก็มีทั้งดีทั้งเสียแต่ คิดว่าน่าจะข้อดีมากกว่าเพราะว่าราชพิธีอย่างนี้มันคงไม่มีเยอะนะครับ มีรถแบบเป็นรถทัวร์มาเลยนะตรงนี้ คือรถนี่มาเพื่องานนี้เลยนะครับ เซอร์โรเบิร์ต ไม่รู้ <laughs> First Princess of Westminster ผู้ว่าการคนแรกของ Westminster
กับหมากคู่ใจอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นนั่งร้านของที่นี่เขานะครับ ดูว่ามีความแข็งแรงมาก เหล็กอย่างหนา ข้อต่อใช้น็อตหมดเลย ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ เหล็กแป๊บนิดเดียวเอง เนี่ยครับนั่งร้านเขา ดูแข็งแรงมาก เพราะที่เดินตามมานี่คนเยอะมากนะครับ เหมือนต้องเดินไปทางเนี้ย เพื่อที่ จะวนกลับมาที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ครับ เนี่ยในรั้วเนี่ย คือเดินไปทางนี้เพื่อวนกลับมาที่ในรั้วนะครับ เพราะว่าตัววังจริงๆเนี่ยมันน่าอยู่ฝั่งนู้น นะครับ คือดูจากแผนที่ตัววังจริงมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ เพราะนั้นเมื่อกี้ดูคิวข้างในแล้ว โคตรยาวนะครับ เราคงเข้าไปไม่ถึงหรอก ก็คงได้แค่บรรยากาศรอบๆเท่านี้แหละว่าโหคนเยอะมากเลยนะครับ ปิดถนนยาวกันไปเลยนะครับ ครับหลังจากที่ได้ตาม ประชาชนเขาไปดู งานพิธีศพของพระราชวังที่พระราชวัง บัคกิงแฮมนะครับ โอ้คนเยอะมากก็คือ ลองเดินมาแล้วเดินไปสักระยะแล้วก็ไม่น่าจะเข้าไปถึงนะครับผมดูแล้วนะครับก็เลยก็ได้แค่เก็บภาพบรรยากาศแล้วก็เดินกลับมา ต่อไป เราจะไป เที่ยวที่ Oxford กันนะครับกำลังหาทางไป Oxford อยู่เพราะว่าวันนี้เนี่ยรถบัสก็ปิดนะครับ ไม่ทำการนะครับ ส่วนใหญ่ร้านรวงก็ปิดหมดนะครับ ตอนนี้จะมาดูว่าตัวรถไฟมันมีรถไฟไป Oxford หรือเปล่านะครับผมก็เลยมาที่สถานีรถไฟกันนะครับ นี่สถานีรถไฟนะครับ เดี๋ยวต้องไปถามเขาว่า มีรถจะไป Oxford หรือเปล่านะครับ มารอลุ้นกันครับว่าวันนี้สรุปเราจะได้ไป Oxford หรือเปล่านะครับ เศร้าเลย ก็เมื่อกี้ถามทางแล้วก็ดูจากอากูนะครับ ก็คือ เขาบอกให้นั่งจากตรงเนี้ยไปลงสถานีแพนดิงตัน นั่ง Underground ของเขานะครับ ตอนที่แพนดิงตันน่ะมันจะมีเป็นรถไฟไปลง Oxford ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปตามทางนั่นแหละ19,000
ยังไม่ไป
ยังไม่ไปไหนเลยเนี่ย19,000แล้ว
จะไม่เหมือนกันธรรมดาเที่ยงแล้วด้วย กินข้าวกลางวัน
หิวข้าวอีก จากที่นี่สถานีวิกตอเรียนะครับ เราจะไปที่สถานีแพดดิงตัน รอรถไฟ
Customer information. Please continue wearing a face covering on TfL services and stations if this helps you to travel with confidence.
เราจะไปทางนี้
Mind the gap, please. Mind the gap, please.
ไปปั๊มพวกเขานะพี่เดี๋ยวกระเด็น
Mind the gap, please.
To Ealing Broadway. The next station is Sloane Square.
ครับสรุปแล้วก็คือ ไม่ไป Oxford แล้ว เพราะว่าดูแล้วเวลาน่าจะไม่พอนะครับ มันต้องใช้เวลาเดินทาง รถไฟก็ได้ประมาณเป็นชั่วโมงไง แล้วอย่างหนึ่งวันนี้ ไอ้พวกถนนอะไรอะมันจะปิดตอนประมาณ4 โมงเย็นด้วยนะครับ กลัวว่าไปถึงแล้วเดี๋ยวมันมีปัญหา รถเขาไม่วิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยมาเที่ยวเที่ยวแถวแถวในตัวเมืองเหมือนเดิมดีกว่า ไปสะพานมิเลเนียมดีกว่านะครับ เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ ค่ารถไฟฟ้าที่นี่โคตรแพงนะ นี่เติมไป20ปอนด์ละหมดไป20ปอนด์ละ2วัน อันนี้ปอนด์ที่30ถนนโล่งมากวันนี้ เออ น่ามาวิ่งนะตรงนี้
ดูก่อนนะ Borough Market ปิดปะ
ปิดผมดูแล้ว ลองดูก่อนนะพี่ปิด ปิดปิดที่ดูแล้ว เส้นนี้จริงๆน่าวิ่งนะครับ มีคนมาวิ่งเนี่ย เมื่อวานผมวิ่งจาก Tower Bridge มา London Bridge คือสะพานสีเขียวข้างหน้านะครับ ถัดจาก London Bridge มาก็เป็น Millennium Bridge ที่เห็นเป็นเส้นๆ ข้างหน้าตรงนี้นะครับ จริงๆวิ่งได้เนี่ยวิ่งยาวไปเลย ถ้ามีเวลานะครับ แต่บางทีก็ต้องประหยัดพักขาไว้เพราะว่า แม่งเดินเยอะ เมื่อวานเราไป26,000เดินเดินยืนยืน เดี๋ยวไม่ได้บาดเจ็บซะก่อนนะครับ ตึกสามเหลี่ยมนั่นเป็นตึกที่ สูงที่สุดใน London นะครับ มันขึ้นไปชมได้นะเขาบอกว่ามันสูงกว่าลอนดอนอายด้วยนะครับ แต่น่าจะมีค่าเข้า นี่มิเลเนียมบีชสะพานผอมๆนี่นะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ถือว่าเป็น มุมมองใหม่ๆเนอะที่เห็น London โล่งขนาดนี้นะครับ สุดยอด ก็เป็นความดีงามที่ได้มาในช่วงนี้ เหมือนเป็นเมืองร้างเลยนะครับวันนี้ London เมืองที่เคย พลุกพล่านนะครับ วันนี้เหมือนเป็นเมืองร้างเลย ข้างหน้าที่เห็นนี่เป็น St. Paul Church นะครับ โบสถ์เซนต์พอลนะครับ St. Paul Churchyard ยิ่งใหญ่อลังการมาก อันนี้คือเราจะเดินไปหาอะไรกินก่อนนะครับ เพราะหิวแล้ว ตอนนี้มัน บ่ายโมงแล้วอ่ะ รถเมล์2ชั้นที่ London นะครับ ขึ้นมาแล้วเมื่อวาน แต่รถเมล์ที่นี่แบบแยกมันเยอะมากอ่ะ มันไปได้ทีละช้าๆช้าๆนะครับ ค่อยๆไหลไป เนี่ยไอจุดแยกข้างถนนอย่างเงี้ยมันเยอะมากที่เนี่ยครับ รถเมล์มันก็วิ่งได้ไม่เร็ว ก็ค่อยๆไป แล้วถนนก็เล็กๆนะครับ ถ้าไม่รีบอ่ะ ก็โอเคอ่ะ นี่โบสถ์โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย เซนต์พอล แมคโดนัลล์ หาอะไรกิน แต่มันเปิดหรือเปล่าสิ ปิดนะครับ ครับก็หลังจากกินข้าวอิ่มเรียบร้อยนะครับ เราก็ เข้าไปที่โบสถ์เซนต์พอลเรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ก็คือเขามีพิธีสวดนะครับ ก็ ข้างในก็ห้ามถ่ายรูปด้วยนะครับ เมื่อกี้เข้าไปเรียบร้อยแล้ว ก็เหมือนกับเข้าไปนั่งภาวนานิดนึงนะครับ ให้กับควีนของเขานะครับผม หลังจากนี้เดี๋ยวไปเดินสะพานมิเลเนียมแล้วก็ว่าจะ กลับไปนอนพักละขี้เกียจแล้ววันนี้นะครับ รู้สึกเหนื่อยๆ เมื่อกี้ก็มากินอาหารที่ร้านนี้นะครับ ไฟกายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ กับโค้ก อร่อยใช้ได้นะครับ แต่แพงมาสัก10กว่าปอนด์นะครับผมเกือบ500นะครับ อร่อยเลยอ่ะ ตรงนั้นมองไกลๆมีเขาเลี้ยงห่านกันด้วยนะครับ เนี่ยมีเป็ดห่านหรือหงส์หรืออะไรไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูก็ได้ แต่ตอนนี้ปวดฉี่มากอยากหาที่ปวดหาที่ ช่องซะหน่อย So that's this app. ทางขึ้นไม่เท่าไหร่ แต่ทางลงนี่สุดติ่งนะครับ ต้องลงอย่างนี้ เท่ดีว่ะ อ้อมดี เมื่อกี้เหมือนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเอาไม่แน่ใจนะครับ จะลองเดินไปดู เหมือนเป็นห้องน้ำแบบ สาธารณะเปล่า ปวดฉี่มาก ขอให้ใช่เหอะ เนี่ยครับน่าจะใช่ เย่ได้ที่ฉี่แล้วฉี่ก่อนนะครับ นี่นะครับห้องน้ำอย่างนี้นะครับเวลาจะมันต้องสับนี้นะ นี่ครับสับ <laughs> เป็นไงครับ เข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ สบายละ เดี๋ยวเดินไปดูห่านสักหน่อย ห่านหรือหงส์หรืออะไรก็ไม่รู้ น้องคนนี้มีความกลัวกลัวกลัว อยากให้แต่กลัวนะ <laughs> ไอ้สองตัวนี้มันทำอะไรกัน ช่วยกันทำความสะอาดเหรอ ทำอะไรกัน เฮ้ยมันกัดแบบ มันทะเลาะกันหรืออะไรกันไหมเนี่ย ตัวมันใหญ่มากนะครับ เสียวมากเลย เสียวมันกัด ทะเลาะกันเลยครับ น่าจะทะเลาะกันนะครับ แย่งแล้ว นี่นะครับสะพานเรเนียนที่เมื่อกี้เราเดินมา ดูแล้วมันแบบล้ำๆเนอะ ล้ำๆมากเลย ไปครับเดินกลับดีกว่า หมดแรงแล้ววันนี้ เนี่ยครับเดี๋ยวเราก็เดินเลียบตรงนี้กลับบ้านแล้วกัน นะครับ2 โลนะครับเดี๋ยวลองจับระยะดู ที่ London เราจะเห็นคนวิ่งอย่างเงี้ย ตลอดเวลา คือมันเหมือนวิ่งเวลาไหนก็ได้ไงสบาย ไม่เหมือนบ้านเราต้องวิ่งตอนเช้าหรือตอนเย็น อากาศที่นี่เขาวิ่งตอนไหนก็ได้ครับสบายๆ นี่เหมือนคุกนะครับผม Prison Museum ไอ้ตึกครึ่งวงกลมข้างหน้าเนี่ยครับ ถ้าจำไม่ผิดมันคือศาลาว่าการนะ ศาลาว่าการของกรุงของ London นี่แหละ ไอ้ตึกครึ่งวงกลมเนี่ย รูปร่างมันแปลกประหลาดเหลือเกิน ตอนนี้ประมาณเกือบๆ2 โล มันคืออะไร มันตั้งอยู่ได้ยังไง ชอบคนที่พูดอ่ะ เสียงดังมากเลย พูดทุกวันนะครับ แล้วแบบเสียงแบบ ชอบอ่ะ Upstairs to the beat มันเหมือนแบบมันเป็นเพลงเลยนะ Upstairs to the beat ชอบอ่ะ ชอบจริงๆ ก็เป็นอันถึงที่พักของเราเรียบร้อยนะครับ ระยะทางประมาณ 3.4 กิโล ไปนอนพักหน่อยนะครับ พักขาหน่อยวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเดินอีก ถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับวันนี้